แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมไปแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองก็มาลง rank กันเช่นเคยนะครับ ก็มาเจอ rank Division 1อันดับ 5,000 เลยนะครับ ทุกคนของเราก็อันดับ 2,000 มาในรูปแบบแผน 4-2-3-1 นะครับของเราก็เหมือนเดิม มัตไทเดลิกยืนคู่รูดิเกอร์นะครับตัวตึงนะครับ กลางก็โรดี้มากับดีแคนไลท์นะครับจับคู่กันแน่นตับ ของเขาก็มาในรูปแบบแผน 4-2-1-3 เช่นกันนะครับแต่เขาก็แน่นตับกว่านะครับ เปาโลมาดินี่ยืนคู่มาไทเดลิกซ้ายโรเบร์ตสันขวาจอคันเซโลนะครับแล้วตัวสำรองอุ้ยมีราฟาเอลเลอานะครับเอ้าอเล็กซานโดเนต้าเขาไม่ได้จับลงนะทุกคน มีเออร์ลิงฮาแลนด์ด้วยนะครับ ก็แปลกใจทำไมเขาไม่เอาลงเนาะ โอ้ส่วนหน้าเป้าเขาใช้เป็นโอชิเมนนะครับซ้ายเป็นเซเดโอมาเน่ตันร้อยนะครับแพ็คล่าสุดขวาก็เป็นคารวัสเคเลียนะครับ อาชิปหายแล้วของเราฮาแลนด์แล้วก็เปริซิกไม่ฟิตนะครับ ทีเด็ด super sub นะครับครึ่งเวลาหลังของเรา จบแล้ว ไม่ฟิตซะงั้นอ่ะลูกพ่อ มาก็ไปกันเลยนะครับ ของเรามาในแผน อันโตนิโอคอนเตอร์นะครับอันโตนิโอคอนเต้เอาไวนะของเขาใช้เป็นโค้ด E จุดดราจิสิกนะครับ มา บอลเคลียร์นะครับโรดี้จ่ายมาที่โรนัลโด จ่ายคืนกลับมาดิแคนไลท์ป้ายออกมาครับ คันเซโลครับทำบอลทาลักมาขอติดโค้งๆเกือบเข้าหัวเนม่านะครับ ยังได้หรือเปล่าอ่ะยังได้ครับโรดี้เก็บกินครับจ่ายมาที่โรนัลโด ไม่ถึงนะครับ อ้าวดีแคนไลท์ตัดได้นะครับยืนตำแหน่งดีครับเนม่าป้ายออกมาลูกนี้โคเดโดตั้งป้อมขอโค้งโค้งอุ้ยมงไม่ได้โอ้โหเสียดายมากเลยนะ โคเดโดนี้เปิดบอลโค้งดีจัดๆอ่ะยังเก็บได้ครับกดดันเขาต่อไปครับโคเดโด 1-2 ครับอาโน เห็นช่องแล้วยกขึ้นมา กอเลตก้าบังแล้วเตะสกัดโดนเราออกไปนะครับ เตะสกัดอย่างโอ้โหอย่างดีอ่ะกอเลตก้านะ
Este caso sobran los motivos.
เปิดขึ้นเวลาแรกมา Wanted Channel กดดันเลยนะครับ แย่งมงแย่งมงไม่ได้อาโนลงมาก่อนลูกนี้ซาดิโอมาเน่ว่าไงซาดิโอมาเน่เอ้าเขาส่งนะครับแล้วบอลมันทะลัก <laughs> นอยเออร์ครับ ขว้างมาที่คอติด โอ้โหเจอเจ้าคันเซโลอ่ะ ไม่ผ่าน มา ตั้งบอลนะครับนอยเออร์ยกขึ้นมา อาโน ถ่ายออกมาที่โคดาโด กลับมาที่เดคันไลท์เดคันไลท์ยก weighted pass ขึ้นมาลูกนี้ครับจะสวยหรือเปล่าสวยหรือเปล่าสวยที่ครับโอ้โหอาจารย์โดนเบียดเอ้าเขาติดครับกระชากหนีคันเซโลแล้วโค้งๆมาลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่าโดโดโอ้โห super save ว่ะ เนมาทำยังไง ดักบอลได้แล้วยังไงจ่ายออกมาลูกนี้ ขอติดยิงไม่ได้ เฮ้ยคอติดแม่งมันเปิดบอลโค้งดีจังเลยฮะโคราโด ดิคันไลท์จ่ายมาโรนัลโด 1-2 ครับเนมาแทงมาลูกนี้ไม่ผ่านเปาโลมาดีนี่ เขารอจังหวะดักของเราไว้แล้วนะครับ จังหวะนี้ครับเกมสวนของเขาอเล็กซานเดอร์อาโนรอจังหวะครับซาเดโอมาเน่ตันร้อยเลยนะอย่าให้ผ่าน แล้วเขาจะอุ๊ยมาเน่หลุดชิบหายแล้วยกมาลูกนี้ เอ้าโอ้ยบอลทะลักไปโดนตัวหน้าอกของทีมฝั่งตรงข้ามนะครับโรนัลโด ป้ายออกมาที่โคราโดครับโคราโดทำไง 1-2 ครับรอจังหวะอาโนยกขึ้นมาลูกนี้สวยๆครับคัวดาโอ้โห
Con displicencia.
คัวดาโดบอลโดนหัว อู้ยังเซ็งอ่ะไม่งั้นอ่ะ หลุดเดี่ยวแล้วนะโรนัลโดเมื่อกี้ ดิคันไลท์ครับคุมแดนกลาง อาโนตัดบอลได้นะครับ เนม่า 1-2 กับคัวดาโด 1-2 อเล็กซานเดอร์อาโน จ่ายมาที่โรดี้ครับโรดี้จัดระเบียบร่างกายแล้ว weighted pass มาลูกนี้ถึงคอติดหรือเปล่าโอ้โหบอลออกไปนะครับโรดี้นะครับเปิดบอลด้วยเท้าซ้ายนะเมื่อกี้ ถ้าเป็นเท้าขวาก็น่าจะแม่นกว่านี้นะครับ โหกดดันยับยับเลยครับ Wanted โคราโดบางทางไม่ได้ครับเราดักทางเขาไม่ถูกอาโนลงมาก่อนมาเน่กับอาโนมาเน่เร็วกว่าเรียบร้อยไหมลูกนี้ยิงมาลูกนี้โอ้โหนอยเออร์ super save ครับออยชเมนนะครับ โหจังหวะสวนเขาทำไม่กี่จังหวะนะ เกือบโดนครับ Wanted คันเซโลยกมาลูกนี้คอติดมงเคลียร์ได้ครับ แล้วบอลเข้าทางคริสเตียโนโรนัลโดครับ รอจังหวะครับ รอจังหวะจ่าย มาดินี่ก็นิ่งเกิน เอาโอ้โหจังหวะนี้ซาดิโอมานี่รูดิเกอร์ดักได้แล้วก็เคลียร์ไปเลยครับค่อยว่ากันใหม่ครึ่งหลังนะครับ โหเกมนี้อย่างตึงนะครับทุกคน เรากดดันเขายับยับเลยนะ <laughs> แต่โอกาสยิงก็แค่ครั้งเดียวนะครับฝั่งละครั้งนะครับ ฮาแลนด์ก็ไม่ฟิตเฟลิซิกก็ไม่ฟิตนะครับโอ้โหจบแล้วที่เด็ดครึ่งหลัง ก็ไม่รู้จะส่งใครไปแล้วนะครับ <laughs> โรนัลโดต้องทำประตูให้ได้นะ แต่ว่าส่งอันเดรสอิเนต้าลงมาแทนเนม่านะครับเพราะว่า ค่าความอึดก็ไม่ได้เยอะนะครับเนม่า จังหวะนี้ครับเขาได้เคลียร์นะครับเอาโรนัลโดลงมาดัก เฮ้ย เดลิกนะครับ ตัดบอลได้เดลิก ยกขึ้นมาลูกนี้ คอสติด จ่ายมาลูกนี้คันเซโลแล้วก็มาดีแคนไลท์จัดระเบียบร่างกายแล้วก็ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับ weighted pass คัวดาโด คัวดาโด คัวดาโด2รอบแล้วนะครับ เฮ้ยคัวดาโดนัดนี้ ฟอร์มตกไปหน่อยนะ เดลิกมงไม่ได้นะครับโรดี้เอ้ยชนอาจารย์ เอ้ยหลุดแล้วเปล่ารูดิเกอร์นะครับ แย่งบอลจากเท้ามาเลยเข้าบอลหนักหน่วงเขาติด 1-2 โรดี้มาแล้วครับ weighted pass สวยๆถึงหรือเปล่าโคโดต้องถึงแล้วแหละแล้วก็ยกมาโค้งๆลูกนี้โรนัลโดโมงลูกนี้เอ้าบอลกระเด้งพื้นเรียบร้อย1-0นะคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหกดดันมาทั้งเกมครับ โคดาโดแก้มือได้สำเร็จนะครับ <laughs> ทำพลาดไป2ลูกนะครับ ก็มาแก้มือลูกนี้ได้สำเร็จ จังหวะนี้เขาเขี่ยเอาโรนัลโดมาดักก่อน โอเคตัดบอลได้นะครับ
La asistencia
เล็กซานเดอร์โนป้ายมาที่คัวดาโด
también fue fantástica. Llevaba la velocidad justa
1-2 ครับดีแคนไลท์
para sorprender a la defensa.
ว่าไงจ่ายมาที่เอเนต้ายกขึ้นมาเลยครับสวยๆลูกนี้เอเนต้าก็จ่ายบอลได้ครับมาถึงฟิลิปเขาติดตั้งป้อม
Parece que les vino muy bien el descanso.
แล้ว โค้งๆมาลูกนี้มงไม่ได้กองหลังเขาปิวไปแล้ว
Salieron a la cancha inmediatamente y convirtieron. Están volando.
เขาติดไม่เปิดบอลน่ากลัวจริงทุกคน ดีแคนไลท์นะครับลงมาแล้วจังหวะนี้มีขออภัยทุกคนครับสายโทรศัพท์เข้านะครับมันก็เลยหลุดแล้วก็ตอนนี้นาทีที่63นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มกันต่อที่นาทีที่67นะครับขออภัยจริงๆ นะครับมาแล้วครับ
Haciendo lo que tiene que hacer.
โอเค รูดิเกอร์มา มัตไทเดลิกยกขึ้นมาลูกนี้ คันเซโลเอ้าหลุดเรียบร้อยครับฟิลิปเขาติดถึงแล้วเปล่าไม่ทันน่ะโอ้เสียดายจริงๆนะครับ นาทีที่70แล้ว เราก็มาอัดหน้าจอกันใหม่นะครับโอเคต้องส่งมาแล้วแหละ70ก็ลองฝืนนะครับฝืนส่งเออร์ริงฮาแลนด์แล้วก็บังคิมนะครับฮาคิมซีเยกอีวานเพริซิกลงมานะครับทุกคน ก็น่าจะพอเล่นได้นะค่า stamina ก็น่าจะลดเร็ว แล้วก็เสริมเกมรับไปที่พี่เกษมวิโรจน์นะครับเฮ้ยแต่เสียดายลีเจมลงไม่ได้นะเปลี่ยนครบ5ตัวแล้วนะครับทุกคน รีเจมดีกว่าเพราะว่ากองกลางเราก็เอาไว้ออกบอลอยู่แล้วเอาดักๆไปดักๆมาแต่ตัวที่ต้องวิ่งกวดมันต้องเป็นแบ็คนะครับเสริมแกร่งโดยเอารีเจมลงมา มาเลยครับ ก็มาเริ่มเลย โรลลิงฮาแลนด์ลงมาแล้วช่วยดักบอลหน่อยครับ <laughs> ดีแคนไลท์ดีแคนไลท์ก็แน่นใช้ได้นะทุกคนยืนคู่โรดี้ดีแคนไลท์แทงออกมาลูกนี้เอ้าลิเจมโอ้อาจารย์มาช่วยแก้หน่อย โอ้โหเกือบไปแล้ว นอยเออร์ถ่ายออกมาครับ เจ้าคันเซ โล
A esta altura del partido, si quieren llegar al empate, van a tener que poner a todos en ataque.
รอจังหวะไม่มี ตัวก็ไม่จ่ายครับ โรดี้
Hasta los defensores.
weighted pass ลูกนี้
Es el momento de atacar.
สวยๆครับ มาแล้วครับบางคิมจับบอลไม่ดีเอ้ยโอ้แล้วทำบอลอ่อนครับบางคิม เจอโรเบิร์ตสันนะโรเบิร์ตสันเอาอยู่เลยเว้ยโอ้โหเขายกขึ้นมา ดิเจมง เฮ้ยไม่ตรงอุ้ยราฟาเอลเลอามี super sub ด้วย แล้วเป็นยังไงล่ะเจอเดลิกผมชนเป็นยังไง เอ้าแล้วเขาเป็นไงลิโอ้โหลิเจมครับยังฟิตอยู่นะครับออกตัวเร็วกว่า เกือบพลาดท่าให้ราฟาเอลเลอานะครับแล้วนอยเออร์ เตะขึ้นมาลูกนี้เพลิซิก one two อุ้ยกลับตัวช้านะครับ โรดี้ weighted pass ลูกนี้จ่ายช่องแคบมาลูกนี้ครับบางคิม กระชากมาแล้วโอ้โรเบร์ตสันเอาอยู่อ่ะโอ้บางคิม <laughs> แล้วอินเนต้านะครับรอจังหวะ run and chip ลูกนี้อินเนต้าปายมาที่ฮาแลนด์แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ2-0เล่นแบบบาร์เซโลนาครับเนต้าบอกว่าฝากบอลไว้หน่อยนะครับพี่ดีแคนไลท์เอ้ยน้องดีแคนไลท์ <laughs> และดีแคนไลท์นี้การยกบอลนี้แม่นอยู่แล้วเนต้าครับรอจังหวะวันนี่ run and chip แล้วก็ยกขึ้นมาเนี่ยนิ่มๆครับ เรียบร้อยฮาแลนด์ซัดไป ให้แล้วไปนะครับนี่ดีแคนไลท์ยกขึ้นมาจังหวะเป๊ะเอ้าแล้วเขากดสไลด์นะครับ ฮาแลนด์ก็เลย ยิงเข้าไปเรียบร้อยแล้วเขาก็ ออกเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห นัดนี้ครับบวกไปอุ้ย30แต้มเลยเหรออ๋อเจอดิวิชั่น1นะเจออันดับสูงด้วย 1,580 นะครับก็ ชนะ4เสมอ1นะครับ Wanted Channel รักษามาตรฐานไว้นะครับอุ้ยอันดับโอ้โหของเขาแรงสูงสุด 1,925 นะถึงว่าทำไมตึงนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็ผมก็ขอตัวไปแล้วครับสวัสดีครับ